สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังอีกหนึ่งรุ่นจากฝั่งรัสเซีย นั่นคือ เก้า เค สามเจ็ด หรือที่รู้จักกันในชื่อบุ๊กระบบนี้เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศพิสัยกลางที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในด้านความแม่นยำและการตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพมาติดตามกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะมีการอัปเกรดอะไรใหม่ๆบ้าง ระบบ เก้า เค สามเจ็ด Buk ได้รับการพัฒนาและใช้งานมานานหลายสิบปี แต่ในเวอร์ชั่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการปรับปรุงในหลายด้านเพื่อให้ตอบสนองกับสนามรบยุคใหม่มากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ระบบเรดาร์ตรวจจับที่ครอบคลุมในรัศมีกว้างมากขึ้น ความสามารถในการติดตามเป้าหมายพร้อมกันหลายเป้าหมายและสามารถยิงตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วภายในไม่กี่วินาที รวมถึงความสามารถในการจัดการกับอากาศยานไร้คนขับ โดรน และขีปนาวุธร่อนที่ซับซ้อนมากขึ้น ในเรื่องของราคาถึงแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาของระบบ เก้า เค สามเจ็ด รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะอยู่ในช่วงที่เหมาะสมเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและศักยภาพที่มอบให้โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศระดับกลางก็ถือว่าน่าสนใจมาก ระบบขับเคลื่อนของ เก้า เค สามเจ็ด ในปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงพร้อมเกียร์อัตโนมัติที่สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนถนนเรียบและพื้นที่ขรุขระ โดยสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร ชั่ว